สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่แป้งและแก๊งเพื่อนๆเนี่ยกลับมาอยู่ในเกม Among Us อีกเช่นเคยวู้ฮู้ กันในวันนี้นะคะก็ต้องมีโหมดใหม่มาเล่นกันอีกแล้ว ซึ่งโหมดในวันนี้เนี่ยพวกเราเลือกเป็นโหมดหยุดเวลามาฆาตกรนะคะจะมีการหยุดเวลาได้ทั้งหมด 15 วิ และในระหว่างที่ฆาตกรหยุดเวลานะคะ เพื่อนทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถขยับได้เลย ส่วนฆาตกรเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือต้องไปแอบในมุมหลืบเพื่อที่จะคอยสังหารเพื่อน ระหว่างที่ฆาตกรเดินนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะมองไม่เห็น แต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าถ้าเวลาฆ่าเนี่ยมันก็ยังมีการฟันนะคะ และก็จะมีแบบตัวละครของเราอยู่บนศพด้วย ยังไง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าฆาตกรเนี่ยจะเนียนขนาดไหน แล้วพวกเราจะจับตัวฆาตกรได้ไหมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ไปเลย
ไปเลยกันเลยครับ
ติดไหมนะครับ
ถึงผมจะหยุดเวลาได้ แต่ก็ไม่อาจหยุดให้เธอไปจากใจไม่ทัน
อะไรวะ โอเคครับผม โอ้โหดูด่านเป็นไงด่านสวยมากๆเลย มาปุ๊บผมวิ่งไปก่อนเลยครับ ไม่มี quest นะ อุ้ยดูด่านอย่างเท่ด่านใหม่ ผมเกิดมาเพื่อทำ quest แล้วก็ตายจากไป ไม่มีอะไรมาก โอเค quest เฮ้ยผมมีสแกนผมเป็นคนดีมากๆผมจะเก็บไว้ก่อนว่าแบบเอ้ยฉันมีสแกนนะ เฮ้ยผมมาดู quest เนะเอ้ย อันนี้คือเมื่อกี้ใครอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือน ตอนนั้นยังไม่มีใครหยุดเวลานะ เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะสีม่วงไปไหนไวจัง เฮ้ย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  Are you seriously ไม่นะเราอยู่คนเดียวแบบนี้เราอาจจะเสียชีวิตได้พี่แป้ง เอ้ยหยุดเวลาอย่าบอกนะว่า ฉันจะโดน เราจะขยับไปได้นะครับจำนวน15วินาทีด้วยกันนะฮะจังหวะนี้เราจะค้าง เราจะรู้ได้ไงว่ากูเดินได้ปะ มันจะมาขยับได้ เดินได้ละ โอเค ตรงนี้ยังไม่มีศพครับตรงนี้ไม่มีศพ เฮ้ย ตายไป2คน
เฮ้ย
เฮ้ย
ใคร
ตัวพร้อมกันเลยเหรอ
เฮ้ย
ใครเป็นคนทำ
ใคร
พี่โม
โอเค
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาวิ่งลงมาจากศพ
ไอ้ยา
วิ่งจากไหน วิ่งจากไหน
วิ่งจากหน้า จะเรียกว่าอะไรวะ
อะไรของปางเนี่ย
เฮ้ยปาง
ตรงห้องที่มันต้องรูดบัตรพี่
อยู่ตรงไหน
ใช่พี่เจอ
จอนใช่ไหม
ใช่มันอยู่สองมีศพอยู่สองศพพี่แล้วพี่โม่วิ่งมาแอบตรงหลืบ
เฮ้ย
มั่วแล้
โอ้ยน้ำเสียงคุณไปเลย
คุณมั่ว
มั่วแล้ว
ฟังผมก่อนอย่าพึ่งหูเบา
โอเคหนูฟังก็ได้แต่หนูหูเบาไปแล้วนะบอกไว้ก่อน
คุณอธิปรายออกมา
พวกคุณเล่นเกมนี้กันมากี่ครั้งคืองี้
ทำไมเหรอ
ผมมาอยู่ห้องฟู่ อะไรวะเนี่ย
จริงไม่ใช่ห้องฟู
อยู่ห้องฟู่จริง
ๆขอให้พี่โม่ได้แก้ตัวหน่อยสิ
ผมยังงมไอ้พวกไอ้เขาเรียกอะไรเอาใส่กล่องอะที่มันพอดีอยู่เลย
ไอ้ยา
เฮ้ยแต่ผมเห็นคุณใช้ แต่ผมเห็นคุณใช้ stand นะ
อะไรนะ
ผมเห็นคุณใช้ stand อยู่นะ
เอาแสดงว่าคุณก็เป็นผู้ใช้ stand เหมือนผมคุณก็เป็น impostor
เปล่าผมเป็นคนใช้ stand พวกดีไง
คน
แต่จุ๊บแจงดูเงียบไปนะ
เอ้าเมื่อกี้แจงพูดไปแล้วคือแจงบอกว่าแจงมีคำถามนึงจะถามพี่ป๊อปตอนที่แจงไออยู่ตรงไอที่ปรับอุณหภูมิอะพี่ป๊อปมายืนมองแจงทำไม
เฮ้ย
พี่จ้องจะทำอะไรหรือเปล่า
เอาจริงๆอะผมอะตอนแรกผมมาอยู่ตรงชีพจรแล้วป๊อปก็อยู่แถวๆนั้นด้วยซ้ำไม่คือไม่มีสงสัยป๊อปเลยผม
ทุกคนคะแต่หนูจะบอกว่ามัน double kill นะคะ
เฮ้ย
แล้วไง
เดี๋ยว
อยู่ด้วยกัน
แต่ว่าพี่ไม่ได้โอ้โหพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยอ่ะ
ป๊อป
ป๊อปไปแล้วหนึ่ง
ป๊อปน่ารัก
ป๊อปน่ารัก
ป๊อปน่ารักที่สุดในโลก
เรายังไม่รู้ว่าพี่โมเป็นจริงหรือเปล่า
โอเคผมมี quest อยู่ในนี้นะแต่ว่า quest ถือว่าไวอยู่เนี่ยพวกเราทำ quest กันไวใช้ได้เลยครับผม รูดการ์ดด้วยความว่องไวแสงครับผม แล้วผมก็สแกนบัตรก่อนนิดนึง ใจเย็น โอเค เนี่ยครับเรามีกฎอยู่นะว่าเราจะไม่ หยุดเวลาตอนที่มีการ sabotage นะฮะ โอเค ถ้าเกิดจุ๊บแจงกดฝั่งนี้แล้วนะฮะเมื่อกี้เห็นพี่แป้งวิ่งขึ้นไป เดี๋ยวเราลองรอก่อนนะฮะอาจจะมีการหยุดเวลาแล้วก็ปึ๊บหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะบอกว่าผมจะมีสแกนผมมีสแกนเมื่อกี้เห็นใครวะเมื่อกี้ ส้มมณีวีวีเหรอปางเหรอ เฮ้ยวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆเลย ถ้าเกิดส้มมณีมีวีเป็นคนเอาพี่ป๊อปออกไปแล้วก็ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนดี สีสังคม อย่าบอกนะว่าจะหยุดเวลาฆ่าพี่ พี่ไม้มานี่ผมมีสแกน ผมมีสแกน ผมจะไปกับพี่โอ้โหโดนปิดไฟใส่ก่อนอย่าบอกนะว่าพี่ไม้เหรอพี่ไม้เล่นกูแล้วเหรอพี่ไม้อย่า จะทำอย่างนี้ไม่ว่ากับหยุดเวลาแล้วกูก็เฮ้ย ขยับสิเจ ขยับ ขยับ ขยับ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  ขยับไม่ได้ตอนนี้มันขยับมันไม่ง่ายเขามาดูห้องไฟอาจจะมีศพเฮ้ย ไม่อย่าบอกนะว่าจุ๊บแจงเหรอ เฮ้ยจุ๊บแจงตัวขยับ จุ๊บแจงตัวขยับ จุ๊บแจงตัวขยับถ้าเกิดเราเห็นคนที่ตัวขยับอย่างเงี้ยคนคนนั้นคือ impostor นะฮะ ให้ผมเห็นจุ๊บแจงตัวกระตุกอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้อยู่หน้าห้องไฟเลย จังหวะที่ผมก่อนจะเข้าไปเจอศพ
ทุกคนมันหยุด2รอบติดนี่แสดงว่าฆาตกรเหลือ2คนน่ะ
เฮ้ยแต่ผมเห็นจุ๊บแจงตัวกระตุกจริง
ไม่แต่แจงไม่ได้เป็น
ตัวกระตุกฟึบฟับฟึบฟับเลยเมื่อกี้ตึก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 
ตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าคนที่ไม่ปลอดภัยนะมีพี่ป๊อปกับจุ๊บแจงเพราะว่าเมื่อกี้จุ๊บแจงอ่ะเดินเข้าใกล้เจมากแล้วเจก็ย้อนกลับมาหาน้องปาง
เดี๋ยวก่อน
แล้วจุ๊บแจงก็หายไป
เจย้อนกลับมาหาน้องปางนี่คือ เมื่อกี้
ผมเห็นไฟมันดับใช่ไหม
แต่เจกับน้องปางอยู่กันนานแล้ว
ใช่
ทำไมน้องปางตายอ่ะ
คือเจก่อน
ผมมาเห็นไฟมันดับใช่ไหมแล้วผมก็จะวิ่งไปเปิดผมอะไอ้ก่อนที่จะวิ่งไอ้ตอนที่จะวิ่งไปเปิดอะคือไฟมันถูกเปิดแล้ว แล้วเนี่ยผมคิดว่าแบบไอ้จังหวะที่ไอ้จังหวะไฟติดไฟเปิดอะคือมันหยุดเวลาด้วยใช่ป่ะผมคิดว่าแม่งต้องมีศพแน่เลยผมมันต้องวิ่งเข้าไปดูปุ๊บชัดเลยมีศพเกิดขึ้น แล้วผมก็เห็นจุ๊บแจงตัวกระตุกกระตุกอยู่หน้าห้องเพราะว่ามันมีการหยุดเวลาอีกรอบนึงอะ
ไม่แต่เจยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ยตอนหยุดเวลาเจก็หยุดนะเจยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เจอยู่กับน้องปางตลอดเวลาทำไมน้องปางถึงตาย
ไม่รู้อ่ะเชื่อเจไว้ก่อนอ่ะ
เชื่อผม
นั่นไงคุณคู่แน่ๆหยุดเวลาสองรอบคุณคู่แน่
ๆถ้าจุ๊บแจงออกไปแล้วเกมยังไม่จบเนี่ย แสดงว่าเราโหวตถูก
ถ้าสมมติเราโหวตจบแล้วฆาตกรเหลือ2พี่ไม้เอาไง
เชื่อผม
เอ้าพี่ไม้โหวตไปแล้ว
ไม่หรอกพี่ไม้มันโหวตแจงกันแล้วแหละพี่ไม้มันไม่เคย
ผมมีสแกน
ทุกครั้งพี่ไม้มันต้องโหวตแจง
ผมมีสแกน
ไม่เป็นก็ตาม
ผมมีสแกน
หมดเธอ
โอ้ยฉันว่าไอ้เจเป็นแน่เลย
ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้เป็น
แจงโหวตเจเพราะว่าแจงไม่ได้เป็น
wave แรกผมก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยพี่ wave แรกอะผมก็ไม่ได้เกี่ยวได้เลยผมอยู่ห้องสแกนตลอดผมรอคนที่จะมาหาผม
สามคนโหวตแจงหมดแล้วล่ะพี่
ไม่ใช่ไม่จบเกมรอดูเกมมันยังไม่จบแสดงว่าเราโหวตถูกพี่
ใช่เหรอวะ
จริงถ้าเกิดเราโหวตผิดคือแพ้แล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดเราโหวตผิด 4-4 คือเราแพ้แล้วนะ เห็นไหมชนะเห็นไหม โอ้โห เอาละค่ะได้เป็นอีกแล้วครับผม
ยัง
ผมไม่อยากเป็นแล้วอ่ะ
ไม่ได้เป็นไม่เป็นไรผมคือนักสืบในตำนานอาหังการรามกร นะฮะ โอป้าว่าไงวะ โอป้าว่าไงวะไปโอป้าเลยดีกว่า ไปโอป้า ตามติดชีวิตโอป้าทันจี้ครับผม ใครจะว่ายังไงผมไม่สนนะฮะผมจะอยู่กับโอป้าเพื่อนรักนะ โอป้าเพื่อนรักต้องมีชีวิตรอด ดูครับโอ้โหถ้ามีหางนี่ชัดเลยปิกาจูที่น่ารักที่สุดในจักรวาล
ปิกาจู
นะครับผม โอป้ามันวิ่งหนีวะ ป้าวิ่งหนีทำไมวะ แล้วเขานั่งดูอะไรกันวะ ยืนดูรูปอ่ะเอ้ย รูปน่ารักจริง ไม่ เราจะดูรูปกัน คนกำลังยืนดูรูปกันอยู่อ่ะ ใครปิดไฟ แล้วก็จะโดนฟอสอีกใช่ไหม โอเค ไปครับผม แวะทำ quest สักหน่อยนะครับว่าผมแบบงานการไม่ทำ มันวันหาแต่เรื่อง นะครับ โอเค You wanna play the game You wanna play game ผู้ชมครับ ไอ้ quest นี่มันทำไงวะผมลืม โอเค รอ ให้ฉันรอเราได้ไรใครวะ พี่กิต แตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่งคนสวยพี่สวย เอาละฮะ ผมว่าผมต้องทำอะไร something wrong ว่ะ หรือว่าจะเป็นพี่กิตพี่ชาโมเฮ้ยฆาตกรไม่หยุดเวลาเลยอะ ผมจะเป็นหน่วย CCTV ดีไหม เอ้ย อย่าบอกนะว่าตายไปคนเดียว
เอาไปเจอโอป้าตรงไหนนี่
ผมอะตรวจชีพจรเห็นโอป้ามันตายนานแล้วผมเดินหาอยู่โอป้าตายตรง
หนูก็หาไม่เจอ
ที่ทำสายไฟที่มันเป็นหลุมโดดตรงนั้นอะตรงห้องฟู่ๆอะ
ไม่นะโอป้า
ที่ทำสายไฟแล้วมีหลุมตรงนั้นเลยอะ
ตายคา คือตายโหซ่อมเลย
ใช่ตายคารูเลยฮะ
ตายคารู
จะบอกว่าไอ้เมื่อกี้ไอ้ซ้ายขวาไอ้ ซ้ายใช้ขวาซ้ายล่างอ่ะมันมีใครอยู่บ้างนะที่เป็นกระจุกอ่ะ
ฮะ ซ้ายล่างตรงไหน
ไอ้ตรงซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่างแมปอ่ะที่อยู่กันเยอะๆอ่ะ
มีผม
มีจุ๊บแจงมีเจมีพี่
ฉันก็อยู่
น่ารัก
ไม่มีผม
ตอนนั้นที่ฉันอยู่กับพี่ไม้กับพี่กิตอ่ะ
ใช่เจอแป้งเหมือนกันที่ตรงแก้ไฟอ่ะแล้วแป้งก็ขึ้นมา
ใช่แก้ไฟใช่เจอครับแล้วผมก็ลงไปข้างล่างเพื่อไปทำห้องเวพอน
ครับผม
แล้วมีใครไม่อยู่บ้าง
ผมไม่อยู่ส่วนใหญ่ผมทำ quest อยู่คนเดียวเพราะผมไม่เจอใครเลย
โอป้าไม่อยู่
ผมก็ต้อง quest คนเดียวแต่ว่า
พี่กิตอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก
แต่ว่าผมมี quest สแกนนะใครสนใจมาต่อคิวได้นะ
แย่ไง
ไปไหน
แห่งความบริสุทธิ์
ฮะ ปังไปไหนเมื่อกี้
ไปอยู่ห้องฟูฟูพี่
อ๋อนึกว่าไปตลาด
ไปตลาดไปทำไม
ไปตลาด
แต่ผม
เหมือนมีแบบประเด็นกับปลาตลอดนะ
แต่ผมคิดว่าไอ้รูปนั้นก็เหมือนพี่จริงๆว่ะ
หนูเดินไปดูมาแล้วพี่
ต้องเดินไปอีกรอบดิเดี๋ยวหนูจะโหวต
ทุย
ยังไงดีวะ
เอาไงใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
คือเดินหานานมากกว่าจะเจอ
มาร์คหัวพี่กิตไม่อยู่แล้วก็ปางไม่อยู่
เลยครับผมเชิญ
โอเคงั้น skip ก่อนแล้วกัน
แต่ผมเพราะผมคิดว่าผมพูดในคลิปแล้วว่าคนต้องโหวตผมแน่เลยว่าผมเดินคนเดียวเลย
เฮ้ยแต่จริงๆเป็นจริงหรือเปล่าแล้วก็
คุณแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนเลยป่ะ
ผมรู้สึกเศร้ามาก
เศร้าอ่ะ
คุณเป็นหมาป่าเดียวดายอ่ะระวังตายเดียวนะ
ไม่มีใครตกลงไปในชุบแป้งทอด
โอเคครับแบบ
ร้อนจังเลย
ร้อนจังเลยละ โอเคครับมีสีน้ำตาลสีเขียว ทำ quest สักหน่อยนะเขาจะว่าผมแบบไร้ค่า มาทำไมเนี่ยไม่ทำ quest อะไรเลย อะไรเงี้ย โอเค ทำ quest ที่ยากที่สุดในโลก ทำ quest ที่ยากที่สุดในจักรวาลมาเวล ไงโอ้โห อันดับหนึ่งอะครับผม อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ เหมือนจริงว่ะ <laughs> เขาดูรูปกันอยู่นะครับผม หน้าพี่ป๊อปเหมือน
ขอพูดอะไรอย่างเด็ก วิ่งมาดูพี่ป๊อปเขาหน่อยเหอะขวาบนน่ะสงสารเขา วิ่งมาดูเขาหน่อย พี่ป๊อปตะโกนบอกพี่แป้งด้วยก็ได้นะพี่เขาจะได้มาดูทีเดียว
โอเคโอเคผมดูแล้ว
พี่รู้สึกพอใจขึ้นไหม
พี่กิตชื่อบังพี่กิตชื่อบัง พี่กิตชื่อบัง
พี่กิตออกไปเลยพี่กิตออกไปเลย
ชื่อบังน่ะ
แล้วแป้งอ่ะไม่มา
อะไรอ่ะทุกคนบังเหรอ
ไม่ใช่พี่แป้งมาดูขวาบนเขาหน่อยพี่ป๊อปเขายืนคู่กับรูปเขาตอนนี้ทุกคนกระจุกอยู่ตรงพี่ป๊อปหมดเลยพี่ มาดูเขาหน่อย
เดี๋ยวแล้ว โอ้โหโอ้โห
เหมือนยัง แล้วเจจะบังทำไม
แล้วนี่คุณทำเพื่ออะไรอะครับ
อวดเนี่ยเป็นคนรวย
เป็นคนรวย
ธุรกิจ
โหวตเลยไหมโหวตเลยไหม
พี่ป๊อป
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เลิกไร้สาระหนูจะโหวต
เนี่ย พี่ป๊อปก็ไม่ช่วยพี่กิตฆ่าเนี่ยเห็นไหมมันยืน
ย้ายทำ quest
บ้าบอมากบ้าบอสุด
ๆ โอเค จะพาไปลูกก็สวยดีวะ จะว่าไปลูกพี่ป๊อปนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะ ฉันยังต้องยืนตรงนี้อีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ยังไงพี่โม่เราฟิวชั่นเรารวมพลังกันละ รวมร่างกันละ ไม่มีใครที่จะมาแยกเราได้ปะ ใช่ปะ เรารวมพลังกันอยู่ไม่มีใครมากล้าปาดเราหรอก นะ ผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยไม่สามารถหรอกที่จะสามารถฆ่าผมได้ ตอนนี้ผมโดนฟอสเอาไว้ยังไงล่ะขยับไม่ได้ แล้วพี่ชาโมหายไปแล้วก็ชัดเจนนะครับผม ชัดเจนนะครับผม ปิดประตูมีการอำพรางศพเราคิดว่าน่าจะมีคนแตกนะฮะผมคิดว่าน่าจะมีคนตายเกิดขึ้น
ครับผม
ผมบอก
ป๊อป
ตายครับผม
ผมชื่นชมศิลปะอยู่อย่างเดียวผมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่างานผมเสร็จแล้ว
คุณฆ่าคนอวดแล้ว
เสร็จแล้ว
คนทำใจร้ายมาก
ถูกต้อง
คุณรู้ไหมผมเจเป็นพยานในเรื่องนี้
ถูกต้อง
ตั้งแต่แรกผมกับเขาเนี่ยยืนคุยกันเรื่องศิลปะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะผมขอฟังอีกทีว่าเจกับชาโม่อยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ไม่อันนี้หมายถึงตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่ได้มีใครเสียชีวิต
ถูกต้อง
ตลอดเลยเหรอ
ตลอดเวลา
เมื่อกี้ขอถามหน่อยว่ามีใครเข้าไปในห้องฟูฟูบ้าง
ยังไม่ได้อยู่ห้องฟูฟูอยู่ห้องกล้อง
พี่โมกับเจอยู่ด้วยกันตลอดเหรอ
ตลอดเวลาแทบจะหายใจลดต้นคอกัน
แต่แจงกับพี่ไมค์ก็อยู่ด้วยกันตลอดเลยเหรอ
อ้าวแล้วไงต่อแล้วไงต่อดิ
อ้าวฆาตกรมีสองคนไม่เหรอ
ไอ้ยา
ห้องกล้องตลอดเลยนะ
เมื่อกี้แป้งเจอศพอยู่ที่ห้องฟูฟูครับ
ห้องฟูฟู
ห้องฟูฟูด้วย พี่โมคิดว่าไง
แต่พี่ไม้สแกนแล้ว
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
หรือว่าจะเป็น self report
ไม่ครับผมไม่ได้ทำนะคะผม
ไม่แต่ป๊อปตายไงผมก็อาจจะเชื่อ
อาจจะแบบหมั่นไส้
แต่ว่าเอางี้แต่แจงเล่าให้ฟังแจงอะดูชีพจรพี่ไม้เห็นพี่กิตตายก่อนตอนที่มันมีไฟปิดพอไฟเปิดปุ๊บ แจงกำลังวิ่งมาหาศพกับพี่ไม้สองคน
ใช่แล้ว
ก็มี report พี่ป๊อปตอนแรกอะดูพี่ป๊อปไม่ตายนะ
ไอ้ยาทำไม report ปุ๊บป๊อปตายเหรอ
ไอ้ยา ถ้าเกิดจุ๊บแจงอยู่กับพี่ไม้ตลอดเวลาผมอยู่กับพี่โม่ตลอดเวลาถ้าอย่างนั้นล่ะก็
พี่น้องเหรอ
ฆาตกรสองพี่น้องอย่างนั้นเหรอ
ฉันจะ report ทำไมวะ
ตัวพี่ไปก่อนเลย
ใช่เหรอวะ
โอ้โหคืออะไรอย่างนี้ฉันจะ report ทำไมฉันไม่กล้า report ดิ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ผม skip
โอ้ยอะไรวะเนี่ยวันหลังเจอศพไม่ report แล้ว
ตัวน้องรอเลย
เฮ้ยตัวน้องเหรอ
ตัวน้องเหรอ ดุ๊บปุ้มดุ๊บปุ้ม อย่างนั้นเหรอปลางคิดเลยว่าปลางเป็นฆาตกรกับพี่แป้งแล้วปลางจะสามารถชนะเกมนี้ได้ มันไม่ได้มันไม่ถูกต้องเลยปลาง พี่จะยอมเป็นเหยื่อ พี่จะยอมเป็นผู้เสียสละเลยพี่จะวิ่งไปกับปลางและให้ปลางฆ่า ปลางไม่ต้องไปทำเป็นดูหรอก นะ พี่จะต่อสายไฟรอปลางอยู่ตรงนี้ ยังไงปางจะจัดการพี่ตอนนี้เลยไหมล่ะ หรือว่าปลางจะเล่นเนียนไปก่อน แล้วผมก็โดนยิงแล้วทุกคนก็ว่ายังไงล่ะ ทุกคนก็ว่ายังไงอ่ะเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยอันนี้มีการ เกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ตัวน้องยังไงดีครับพี่ไมค์ พี่ไมค์ พี่ไมค์ เฮ้ยโดนหยุดเวลาเหรอ โดนหยุดเวลาจังหวะนี้เหรอ บ้านะ เขาห้ามทำจังหวะนี้ เขาห้ามหยุดเวลาจังหวะนี้เฮ้ยหรือว่าจะเป็น พี่ไม้เหรอ เฮ้ยโอ้โหสมณีวีวีวาร์ปมาแบบนี้ นี่มันชัดเจนแจ่มแจ้งแถลงไขที่สุด
ไอ้ปางค่ะ
เฮ้ย
ปางฆ่าพี่ไม้ ไปเลยไปเลยไอ้ปางฆ่าพี่ไม้มันถึงไม่เสร็จไง ออกไปเลย
ผมจะเชื่อใครดี
เมื่อกี้เราอยู่หลังโขดหินเราต้องเชื่อใจภาคีแห่งโขดหินของเราเมื่อกี้เจนอยู่เสาขวาพี่โมแล้วเจนก็แปะมือเว้ยแล้วว่าทำไมมันไม่เสร็จสักทีวะ
คุณอยู่หลังโขดหินกับผมเหรอคุณเป็นนายมีฉันเป็นเพื่อนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้ทำพี่โม
ได้
เอาเลยปาง
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ที่ตรงนั้นไปกับฉัน
โขดหิน
พวกเรา
นี่ถือว่าแก๊งโขดหิน
ฆาตกรพี่น้อง
พี่น้อง
ก็ถา
ฉันแบบตื่นเต้นมากฉันไม่ได้ฆ่าใครเลยแล้วฉันเห็นพี่ป๊อปฉันก็แบบหน้ามืดฉันก็ฆ่าเลยอ่ะ
แล้วพี่บอกทำไม
ถ้าใครชอบในบทนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะสำหรับวันนี้พี่แป้งและบทแช่แข็งต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมทุกคน yeah.